หนุ่มเขมรออกมาลั่นครับทุกคนครับบอกแบบนี้ครับประเทศไทยอีกหนึ่งปีประเทศไทยจะเจ๊งนะครับทุกคนครับประเทศไทยจะล้มละลายเพราะว่าไม่มีแรงงานต่างด้าวนะฮะทำงานให้คนไทยมีแต่คนขี้เกียจนะฮะคนไทยไม่ทำงานหนักมีความรู้นิดๆหน่อยๆก็ไม่ทำงานหนักกันแล้วทำไร่ทำสวนก็ไม่ทำนะฮะอยากทำงานสบายๆอยากอยู่แต่ในห้องแอร์นะครับผมนะหนุ่มเขมรบอกได้เลยว่าหนึ่งปีต่อจากนี้ไปประเทศไทยเตรียมตัวนะครับผมนะหนุ่มเขมรออกมาพูดแบบนี้ครับทุกคนครับทุกคนล่ะครับคิดยังไงล่ะครับนะประเทศไทยไม่มีแรงงานเขมรเนี่ยประเทศไทยจะอยู่ได้ไหมในด้านเรื่องของแรงงานครับทุกคนครับบ่าวเต้ยพลนะฮะมีคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนดูด้วยนะฮะนี่ครับหนุ่มรปภเสื้อแดงคนนี้นะฮะเป็นคนดังแล้วครับนะครับผมนะฮะชื่ออะไรนะบ่าวเฮงหรือเปล่านะฮะบ่าวเต้ยพลก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็คือเขาออกมาพูดแบบด้วยความมั่นใจนะฮะมั่นหน้าเลยครับว่ายังไงประเทศไทยก็จะไปต่อไม่ได้ยังไงประเทศไทยก็ต้องเจ๊งนะครับทุกคนเพราะไม่มีแรงงานต่างด้าวแบบแรงงานเขมรนะครับทุกคนครับหนึ่งปีเท่านั้นนะครับทุกคนนะเนื่องจากคนไทยไม่ทำงานหนักเขาบอกแบบนี้นะฮะทุกคนนะเขาโกรธนะทุกคนนะเขาโกรธที่คนไทยไม่เอาแรงงานเขมรนะครับทุกคนนะคือตอนนี้นะฮะท่านนายกก็ประกาศชัดเจนว่าไม่ขึ้นทะเบียนรอบใหม่ก็ไม่ให้ขึ้นนะฮะที่เป็นแรงงานสัญชาติเขมรต่อใบอนุญาตทำงานก็ไม่ให้ต่อนะครับคนไหนที่จะหมดอายุทางเดียวนะครับคือผลักดันกลับประเทศอย่างเดียวนะครับทุกคนครับหนุ่มเขมรคนนี้ออกมาทำคลิปแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมๆกันครับทุกคนครับคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปวิดีโอบอกเต้ยพลเข้ามาครับทุกคนครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับ
คลิปนี้เฮงขอฝากให้คนไทยทั้งประเทศเลยนะ ไม่ว่าจะสมเด็จหรือผู้นำหรือคนไทยบางกลุ่มใหญ่มาจากไหนก็แล้วแต่ รวยแค่ไหนรวยมหาศาลแค่ไหนก็แล้วแต่ กูอยากบอกพวกมึงว่า ประเทศไทย ถ้าไม่มีแรงงานต่างด้าว ประเทศไทย เละ จริง โดยที่ไม่มีเหตุผลว่ามาจากอะไรทำไมถึงจริง เพราะมาจากไอ้ผู้นำโง่ ที่ทำให้ประเทศเราล้มละลาย ทำให้สินค้า ต้อง ไปไหนไม่ได้ กูให้เวลาหนึ่งปีไป ถ้าสักวันหนึ่งไม่มีแรงงานต่างด้าวไปทำงานในประเทศไทย เพราะคนไทย ไม่อยากทำงานหนัก ได้เรียนรู้สูงๆนิดๆหน่อยๆอยากอยู่แต่ในแอร์อย่างเดียวงานตากแดดไม่อยากทำกัน พวกมึงก็รู้กันแล้ว มึงฟังหรอก พวกมึงก็รู้ว่าคนไทย ขี้เกียจทำงานแค่ไหน ทำหน้าพ่อแม่นี่ไปเลย โอ้ยร้อนทำไม่ได้ดูตากแดดทำไม่ได้แม่พ่อ ขนาดทำกินเองนะไม่อยากจะทำเลย เจ้าอะไรจะไปทำงานรับจ้างเขา มึงเชื่อคำพูดกูโลดกูให้ระยะหนึ่งปี ประเทศไทยจริงเละ นะกูฝากให้มึงคิดด้วยก่อนมึงจะลงทำอะไร พูดคิดถึงธุรกิจในประเทศบ้าง
โอเคนะครับทุกคนครับคือเนาะเขาบอกว่าหนึ่งปีนะครับประเทศไทยจะเจ๊งจะล้มละลายนะครับเนื่องจากไม่มีแรงงานเขมรที่ทำงานให้นะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ทำงานไม่สู้งานหนักนะครับเขาบอกว่ามีความรู้แค่นิดๆหน่อยๆก็ไม่อยากทำงานแล้วที่เป็นงานหนักๆนะครับทุกคน อ่าส่วนตัวบ่าวเต้ยพลนะครับผมถ้าผมนะ มีศักยภาพนะครับมีความรู้นะครับผมนะในเรื่องของในด้านของการทำงานเนาะแน่นอนครับชีวิตของคนเราเราก็ต้องอยากทำ สิ่งที่สบายกับตัวเรานะครับแต่ ที่เรานะฮะไม่มีศักยภาพพอที่จะไปอยู่ห้องแอร์นะครับเราก็ต้องทำงานหนักนะครับผมฉะนั้นแล้วบ่าวเต้ยพลว่าไม่แปลกนะที่คนไทยจะเลือกงานนะครับเพราะว่าความรู้และความสามารถที่คนไทยมีคนไทยเรียนมานะครับก็ต้องเอาจุดนั้นแหละครับเพื่อไปทำมาหากินเพื่อต่อยอดนะฮะบ่าวเต้ยพลคิดแบบนี้นะส่วนคนเขมรหรือว่าหนุ่มเขมรนะฮะบ่าวเฮงคนนี้เขาคิดยังไงไม่รู้นะนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามีความรู้นิดหน่อยๆก็ไม่อยากทำงานหนักอยากอยู่แต่ในห้องแอร์แน่นอนครับทุกคนครับนะบ่าวเฮงครับผมอยากบอกคุณแบบนี้กว่าที่เขาจะได้ทำงานห้องแอร์นะฮะพ่อแม่นะครับส่งลูกส่งหลานเรียนนะฮะกว่าจะจบหมดเงินหมดทองไปเท่าไหร่นะครับแน่นอนครับเรียนจบไปต้องมีงานทำที่ดีนะครับผมนะและเสียเวลากับการเล่าเรียนกี่ปีครับกว่าจะได้ใบปริญญาหรือใบประกาศนียบัตรใบหนึ่งเพื่อไปทำงานดีๆนะครับเขาก็ต้องหมั่นเพียรและอดทนและก็ต้อง มีความที่อยากเรียนรู้นะครับ ใช่ไหมเขาถึงจะมีงานดีๆทำนะครับถ้าเรียนจบนะครับนะจบสูงมาแล้วไปแบกกล้วยไปแบกปูนนะฮะเหมือนแรงงานเขมรก่อสร้างแล้วจะเรียนไปเพื่ออะไรครับผมถามคุณหน่อยครับนะนี่คือความคิดของคุณและคุณคิดนะฮะบอกว่าตอนนี้นะครับคุณเฮงครับ ตอนนี้คุณบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะอีกหนึ่งปีจะเจ๊งจะล้มละลายนะครับ ไม่เจ๊งหรอกครับ ผมกล้านอนยานยืนยันครับ ถึงไม่มีเขมรนะครับ ต่างด้าวนะ ลาว เมียนมา เวียดนามศรีลังกา ได้ยินข่าวแว่วๆว่าศรีลังกาก็จะนำเข้าแล้วนะ แล้วเมียนมาที่เป็นผู้ลี้ภัยนะ ก็เป็นหมื่นๆคนนะ คนไทยหามาทดแทนนะครับ คุณเฮงนะ อย่าคิดว่าคุณนี่อยู่สูงนะครับ ผมบอกไปนี้เลย คุณอย่าคิดว่าอยู่คุณนี่แบบต้องสำคัญ นะ คนไทยต้อง ง้อเขมรไม่ใช่นะครับนะ คุณอย่าคิดแบบนั้นนะครับ คนไทยเขามีโอกาสเลือกนะฮะ คนที่เขาทำงานดีๆ ทำงานออฟฟิศ แน่นอนคนที่จะไปทำงานออฟฟิศครับคุณเฮงครับ ต้องมีความรู้ความสามารถนะฮะ ต้องได้เรียนนะฮะ ต้องใช้ความหมั่นเพียรหลายปีกว่าจะได้ นะ เขาเรียกอะไรปริญญานะครับ คุณเฮงนะ ไม่ใช่ไปแบกอิฐแบกปูนนะฮะ นะ ไปแบกเหล็กทำก่อสร้างแบบนี้ ผมไม่ได้ดูถูกอาชีพทุกอาชีพนะครับนะ ผมไม่ได้ดูถูกในเรื่องของการทำงาน แต่อาชีพที่คนเขมรทำนะครับ แบกอิฐแบกปูนนะฮะ ทำสวนแบบนั้น มันไม่ได้ใช้ความรู้อะไรเลยนะครับเนาะ เราไม่ได้ใช้สมองนะ เข้าใจไหมครับ เราเนี่ยไม่ได้ใช้สมองของเรา เราใช้กายใช้แรงนะครับ เพื่อทำงาน เหมือนทุกวันนี้บ่าวเต้ยพลนะฮะ ถามว่าใช้ความรู้ความสามารถไหม ไม่เลยครับนะ แค่เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวนะครับผมนะ ไม่จำเป็นต้องไปเรียนจบปริญญาโทนะ เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับผมนะ ล้างจานแบบเนี้ยนะครับ ไม่จำเป็น เราใช้แรงเรานะ ความขยันความอดทนเราทำงานนะครับ มันคนละเรื่อง แล้วส่วนเรื่องแรงงานนะครับ แน่นอนครับคุณเองครับ ประเทศไทยนะฮะ นำเข้าจากประเทศอื่นได้นะครับนะ ประเทศไทยค่าแรงสูงนะครับ ผมถามหน่อย สมัยก่อนเนี่ยไม่มีแรงงานเขมร และทำไมประเทศไทยถึงพัฒนาได้ทุกวันนี้ นะครับ เนาะ ผมอยากถามคุณจริงๆนะ ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยคิดยังไงนะ ผมเชื่อนะ ผมเชื่อแล้วว่าคุณนะเป็นคนเขมรนะครับ คุณเฮงนะฮะ ผมเชื่อแล้วนะ คนเขมรก็คือคนเขมรดีๆนี่เองนะฮะ คิดได้แบบนี้นะ ถ้าจะบอกว่าคุณ ก็ไม่ได้เนาะ บอกว่าคุณคิดน้อยนะครับนะ คิดน้อย คิดไม่เป็นนะครับนะ คุณก็ทำงานของคุณต่อไปนะ ผมดูแล้วนะ คุณก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คือผมไม่ได้ดูถูกอาชีพนี้นะ นะครับ ทุกอาชีพมีคุณค่าและมีเกียรติ แต่คุณออกมาพูดแบบนี้นะครับผมนะ มันไม่ใช่ว่าคนไทยไม่สู้งานนะครับคุณเองนะ คนไทยแค่เขามีสิทธิ์เลือกนะ เพราะว่าเขาเรียนมาสูงนะครับ เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกงานนะครับนะ แต่คนเขมรถามว่า นะ ทาสีทาสาพูดภาษาไทยก็ไม่ชัด แล้วให้ไปทำงานออฟฟิศ ผมถามเลยครับ ใครรับครับผมคุณเฮง ใครรับเข้าทำงานครับนะ ออฟฟิศไหนรับครับ ความรู้ไม่มีความสามารถไม่มี ถามเกียรตินิยมนะ เกียรตินิบัตร เรียนจบที่ไหนมา ไม่มีครับผม แล้วจะทำงานออฟฟิศได้ไหมนะ ถ้าทำงานแม่บ้านอ่าได้ครับผมนะอันนี้คือความเป็นจริงนะผมก็ไม่ได้เป็นคนสูงส่งครับผมก็เป็นคนที่เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวนั่งล้างจานแต่ผมไม่เคยบอกว่าตัวเองสำคัญกับเจ้านายกับทุกคนนะครับคืองานแบบเนี้ยเขาเอาใครมาทำก็ได้นะครับคุณเฮงนะมันไม่ได้ใช้สมองอะไรเลยนะครับนะแค่ทำไปนะฮะให้มันสะอาดให้เราขยันให้เราอดทนแค่นั้นนะหน้าที่เรามีแค่นั้นครับคุณเฮงนะครับทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากพี่ๆคนไทยทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคนครับส่วนตัวบ่าวเต้ยพลก็นะผมฟังแล้วผมก็เชื่อแล้วล่ะว่าเกิดที่เขมรก็ดีแล้วนะครับนะอยู่ที่เขมรนั่นแหละครับนะอยากให้กำลังใจเต้ยพลอยาก support นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับทุกคนนะจะได้เจอกันทุกคลิปครับผมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมขอบคุณมากครับที่มารับชมแล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจครับสำบายดีครับผมสวัสดีครับ